สวัสดีครับ พ้อกันตอนแลงๆ ครับผม มื้อนี้ครับ พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วครับผม นี่ครับ พามาเบิ่งนิดนึงครับ ปัญหา เหมือนว่าจะเห็นส่วนดีอย่างเดียวครับ ปัญหาก็มีครับผม มื้อนี้ นี่ครับ พามาเบิ่งกล้วยครับผม ที่ผมได้ห่อไว้ นี่ จากที่เฮาได้ห่อเนาะ ทีแรกเฮาห่อไว้ว่ากันแดด กันหลายๆ อย่าง กันนกกันหยังครับผม แต่ปัญหาที่เฮาเจอก็คือว่านี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ปัญหาที่เฮาเจอ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่าอากาศบ้านเฮานี่มันฮ้อน มันฮ้อนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเครือหนึ่งครับผม เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง ตามมาครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ อากาศบ้านเฮามันฮ้อนเกินครับ ถุงที่เฮาห่อมานี่ เมื่อเจอความฮ้อน นี่ครับ ลวกกล้วยครับ จากที่ว่าห่อสิให้มันงาม บ่แม่นครับ มันบ่แม่นครับ บ้านเฮาอีสานมันฮ้อนเกิน บัดนี้ถ้าให้กล้วยออกหน้าฮ้อน จากที่ว่าบ่ได้วางแผนไว้ก่อนนะครับ พอกล้วยออกมาหน้าฮ้อน เฮามาห่อ ช่วงนี้แดดจัดคัก ลวกหมดเลยครับนี่ จากที่เบิ่งๆ แล้ว ลวกเกือบทุกเครือเลยครับ เดี๋ยวนี้นี่เก็บขึ้นแล้วครับ เก็บออก เก็บ ว่าสิเอาออกเลยครับ ปล่อยไปเลยครับ บางอย่างก็ดี บางอย่างก็บ่ดี ส่วนที่ดีมันก็คือกันอย่างอื่นได้ แต่ส่วนที่บ่ดีนี่ครับ ปัญหาที่พ้อ เป็นจั่งซี้ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันที่บ่ได้ห่อครับผม ตามมาครับ เนี่ย อันนี้ก็บ่ได้ห่อครับนี่ ก็บ่มีปัญหาหยัง ไปเบิ่งครับ เบิ่งหลายๆ เครือก็ได้ครับ อันนี้ก็บ่ได้ห่อ ปล่อยไว้ครับ ช่วงนี้ปล่อยไว้เลยครับ บ่ไหวครับ เสียของหมดเลยแหม จากที่ว่าสิได้งามๆ ครับ ห่อไว้งามๆ บ่ให้อิหยังมันเจาะมันหยัง ผิดคาด อากาศบ้านเฮามันฮ้อนเกินแหม ผมเลย โอ้ ตายตาย ห่อไว้เกือบ 20 เครือ เจ้าคิดเบิ่งอะ โดนไปหลายอยู่ครับ <laughs> เครือหนึ่งหลายหลายลูกอยู่ บัดนี้อันมันเป็นลูก แต่ละอันนี้เบิ่งนี่ ต้นนี้นี่ ทำว่าสิบ่ห่อเลยนะ นี่ นี่ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าหวี ครับผม นี่ นะ ตามมาเบิ่งอีกครับ ตามมาเบิ่ง อ่ะ นี่มาเบิ่ง อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ที่บ่ทันได้เอาออก อ่ะ มาเบิ่งตัวนี้เบิ่ง เป็นจั่งใด อ่ะ นะครับ คือกันเลยนี่ เห็นบ่ นี่ คือกันเลยครับ แดดฮ้อนเกินครับมื้อนี้ ช่วงหลังฝนตกมานี่แดดฮ้อนอีหลีไหม เดี๋ยวต้องเอาออกแล้วครับ บ่ไหวแล้วครับ อาจต้องเจอนกเจอหยังก็บ่เป็นหยังครับ ผมคิดว่านะ ดีกว่ามันเสีย ถ้ามันเสียไปจั่งซี้เนี่ย มันถิ่ม บ่แม่นว่าถิ่มหรอกครับ มันบ่มีราคาเลยนะ แม่นบ่ คันถ้าเพื่อปลูกเพื่อที่สิเอาไปขายอะ เพราะว่าจั่งใดเฮาก็กินบ่หมดอยู่แล้วล่ะ มันหลายอยู่แล้วนะ เนาะ โอเคครับ มื้อนี้พามาเบิ่งส่ำนี้แหละครับ นี่ละ เรื่องถุงคลุมนี่แหละครับ ทีแรกก็ว่าโอเค มาไปๆ มาๆ เบิ่งนี่ นี่ เนี่ย เน่าเลยนี่ เห็นบ่ล่ะ เนี่ย เสียของหมดเลยครับ เสียของ เสียของครับ เดี๋ยวเอาออกเลยครับ โอเคครับ ฝากเป็นแนวทางให้เบิ่งนะครับเด้อ มันอาจ บางอย่างก็ดี บางอย่างก็บ่ดีครับ อากาศที่เขาบ่ฮ้อนเกิน มันก็บ่ปานใดครับ แถวภูเขาแถวหยังซี้ แต่อากาศบ้านเฮามันฮ้อน ฮ้อนแฮงครับ ถ้าเป็นแถวภูเขามันฮ้อนชื้น โอเคเนาะครับเนาะ ส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับผม สวัสดีครับ